เอาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมมีตัว แม่ไข่มดแดงนะครับผมหรือว่า แม่ปื้อนะครับผมที่มันเป็นไข่แล้วไข่ก็จะเป็นเงาะเงาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้เรามาคั่วนะครับ
ออกมาเป็นตัวนี้
เดี๋ยวเราจะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ
ใส่น้ำปลา
เพื่อให้มีความหอมนะครับ โอ้ย
นี่
มันมีทั้งตัวเขียวนะครับ แล้วก็มีตัวเหลืองนะครับ
ตัวส้ม
ตัวเขียวนี่มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ มันก็เปรี้ยวๆมันๆนะคุณผู้ชมนี่
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ ตอนนี้ให้น้องคั่วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา ให้น้ำมันแห้งสะเด็ดนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา
อืม
นี่ไงคุณผู้ชม เป็นตัวแบบนี้นะครับ
สังเกตว่ามันยังมีน้ำอยู่นะ
ครับ
ต้องทำให้น้ำแห้งเลย
ให้น้ำแห้งก่อน ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือแล้วก็น้ำปลานะครับผม กินเล่นก็ได้นะครับผม กินกับข้าวก็อร่อยนะครับคุณผู้ชม มันนะครับ
ผมชอบกินกับข้าวนะ ต้องใส่อย่างไม่กินใบเตย
ไข่เตยไม่มี
ไม่บอกอ่ะ
ใบเตยไม่มี
บ้านผมมี
ไม่ทันแล้ว จะกินแล้วนะครับ
<laughs> ถ้าใส่ใบเตยมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
อืออีกอย่างพี่เกม เคยกินนั่นไหมปวก
ปวกไม่เคยกินครับ กินได้เหรอปวกอ่ะ
แมงเม่าอ่ะแมงเม่าแมงไม้อ่ะ
บอ
ที่มันบินมาตอมไฟอ่ะ
แมงเม่ากินแต่แมงไม้มันตัวเล็ก
อ่านั่นแหละไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่นะแมงเม่าแมงเม่า
มันกินได้ผมเคยกิน
เขาเรียกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
ใช่
นนก็ระวังเถอะเห็นกองไฟแล้วเป็นอันนี้บินเข้าไปแล้วเสร็จ
อะไรไปฮุกเข้าไปให้อย่างแล้วมันห่อน
เออเอาใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่ใช
เขาเปรียบเสมื่อนไงแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
ของมันกินได้แล้วก็กินไง
แห้งยังถ้าแห้งก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ก็เกลือใส่
ยังยังฉ่ำอยู่เลย ยังเปียกอยู่เลย
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวพี่เอาเกลือให้ เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
อันนี้ชูรสหรือเกลือไง
เกลือเกลือ
อ๋อ
โอเค แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับผม เพื่อให้มันหอมนะครับ
มีกินน้ำปลาด้วยเนาะ
ครับ ใส่อีก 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 โอเคครับ บาง บางคนเขาก็จะใส่รสดีด้วยนะครับ
ใช่ผมชอบกินใส่รสดี
อ่าแต่ผมชอบใส่น้ำปลา
อืมหอมหอม
ถ้าถ้าไม่หอมเดี๋ยวเราใส่รสดีเพิ่มก็ได้
อืมนี่หอมแล้วเนี่ย
หอมมากครับ หอมแล้วก็น่ากินมากเลยครับผม ผมชอบนะ ชอบตัวเขียวๆอ่ะ
ชอบ
มันเปรี้ยวนะครับ
ผมกินได้หมดอะเปรี้ยวๆมันจะเปรี้ยวๆปนกับมัน
อ่า เริ่มสุกแล้วนะครับผม
นี่
แต่เราก็จะรอให้มัน อันนี้นิดนึง
แห้งๆนิดนึง
แห้งๆนิดนึงครับ
หอมมากเลย เปรี้ยวๆมันๆนะพี่เกม
อืม
อร่อยมาก
อันนี้ก็หากินยากนะคุณผู้ชม หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ
หากินยาก
อันนี้ จากที่เป็นไข่ก็กลายมาเป็นแม่ปื้อนะคุณผู้ชม
บางคนเขาคิดว่ากินไม่ได้นะ
กินได้
นะ
บางคนเขาก็ไม่เก็บไง เขาฝัดทิ้งเลย
ใช่
สวัสดีครับ มา ตอนนี้ก็สุกแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผม ไม่รอแล้วครับผม
เอาเลย
เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ นนท์ก็คั่วไป เดี๋ยวพี่กินเอง
ได้
เค็มพอดีแล้ว
โอ้เมื่อกี้เปรี้ยวปิดเลยตอนใส่น้ำปลาน้อยอ่ะ
อืม ไม่ต้องคายก็ได้ เกลือมาเลย
อร่อยมาก
อืม อร่อย มัน
เป็นอาหารบ้านๆที่สุดยอด
ได้ใช่ อาหารบ้านของคุณผู้ชม
รอบหน้าเราไปหานี่กันไหมแมงหม่อมแมงไม้อะปวก
แมงเม่าต้องรอฝนตกครับผม ในบริเวณบ้านผมเนี่ยเต็มเลย ถ้าเวลาฝนตกอ่ะ
มันจะบิดกันเป็นเกลียวเลยนะ
อืม
กับไฟอ่ะ
มันลงมาแล้วก็เอาน้ำใส่ เอ้ย กะละมังใส่น้ำไว้
มาวางไว้ข้างล่าง
มันก็จะมาตก
จะหล่นลงมา อร่อยมากนะผมรู้สึกว่าจะอร่อยกว่านี้อีก
อยู่ที่ความชอบ แต่พี่ชอบเปรี้ยว พี่ก็ชอบอันนี้มากกว่า
ถ้าหวานไม่ใช่
เปรี้ยวกับหวาน
<laughs>
แล้วก็ชอบเธอคนนั้นด้วย แต่เธอไม่ชอบเรา
จะไปมักไข่ ข้าวบะลอติ
ห้ามบลอนะ บลอก็เรียกไม่ได้ อืม อืม อร่อยมาก ไม่ได้กินหลายปีนะคุณผู้ชม
ผมกิน
เพราะว่าไม่มันหายากอะ่ะ เวลาเราไปสอยมดแดงเงี้ย เราก็ไม่ได้เก็บไว้อะ่ะ เราฟัดออกหมดเลยอะ
อ่า
มันแล้วมันก็ออกเดินออกจากถาด
ยายชอบมามาคั่ว
เหรอ เวลาไป หาไข่มดแดงนะ
อ่า ยายไม่เคยเอาทิ้งนะไอ้ตัวนั้น
มันหาไม่ได้อะ ส่วนมากพี่ ไม่ไม่ได้เนี่ยพี่พี่เอาถาด
โอ้
ถาดออกไปที่ร่มอะคุณผู้ชม แล้วผมไม่อยากให้แม่มันตายอะ
เอาใส่แกงนี่เอาแม่มันใส่ได้นะ
ได้ได้ได้
แม่มันออกเปรี้ยวๆแทนมะนาวเลย
เออเราเก็บเก็บไว้ใส่แกงเลยไหมพวกนี้
ใช่มันแทนมะนาวได้เลยนะมันเปรี้ยวอ่ะ
มันสุกแล้วน่ะ
อร่อยกว่ามะนาวด้วยฮะเอาตัวนี้ใส่
อืม เอาใส่แกงหน่อไม้ได้ก่อน
ได้น่าจะได้แหละแต่
หรือว่าแกงอะไรคุณผู้ชม
ผมไม่เคยเห็นเขาใส่นะแต่ผมว่าใส่ได้แหละ
ที่เขาใส่กัน แกงส้มอะเนาะ
แกงส้มแกงส้มเคยใส่
อืมอันนี้อร่อยวะ มันเพลินอ่ะ กินได้ทั้งวันทั้งคืนนะดูแล้วนะ
อ๋อมัน มันไม่เลี่ยนเลยมันเปรี้ยว <laughs> มันไม่ได้มันอย่างเดียว
ใช่
มันเริ่มกรอบขึ้นนะเมื่อกี้ คั่วไปเรื่อยๆล้ำเลยปะ
น้ำก็อร่อย
<laughs> กินเอากินเอาเลยอะ
ก็มาล้ำมันก็ล้ำหน่อย อืมร้อน
ไม่ร้อน
อืม น้ำมันปากสุกดิ อืมเอาละครับเดี๋ยวคั่วต่อ
เอาให้มันแบบกรอบๆไปเลย
ฮะ
เอาให้ดีอ่ะ กัดไปแล้วกรึบเลย อุ้ยหล่นเนี่ย
นี่กินนี้เพลิน กินได้เรื่อยๆเลยอะ ดูหนังผีปะ ผมชอบดูหนังผีนะคุณผู้ชม
กลัวแม่ไม่ดู เราจะดูดูนั่งดูกับแฟน กัน
โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในวันต่อไปนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตคั่วให้ปีกมันหลุดนะครับผมแล้วก็
ตัดจบไปแล้ว
ให้มันกรอบๆกว่านี้นะครับผมก็กินอยากกินอร่อยนะครับผมตอนนี้
อ้าวไม่ดูหนังแล้วเหรอ
อ่า ไปดูคนเดียวนะครับผมไม่ต้องการใครมาดูด้วยหรอกนะครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ